โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox แบบกระโดดมาจากภูเขานะครับ มีคนคอมเมนต์บอกให้ผมเล่น นะ ผมก็เลยจัดให้เขาบอกว่าอยากเล่น Free Fire กับผมด้วย ผมก็เลย แอะคอมเมนต์ถามไปแล้ว เออโค้งงอโค้งงอ ได้เงินประมาณสัก สองหมื่นสี่พันกว่าบาท วันนี้เราก็จะทำให้ถึงเลเวลสิบเจ็ด ผมจะยังไม่ซื้อด่านกล้า ผมเอาไปอัพเวลหมดแล้ว ตกตกตกโดโดโดปุ่ม นี่โดนตรงขา โดนตรงภูเขาแน่ ภูเขา โดนหัว ไม่วิ่งอ่ะ ชอบตอนวิ่งมากเลย สงสัยน่าจะได้ยินเสียงพัดลมกันทั่วหน้า เดี๋ยวขยับก่อน โอเค น่าจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมละมั้ง ได้เงินอยู่ สองหมื่นสามพันบาท เย่เย่เย่ หัวหัวลง มันก็จะแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่าแบบนี้มันเป็นแบบใหญ่มากๆอืมที่ ที่ เอีย เอีย โอ้อีกแค่หนึ่งเต็ม แรงแดงคนหนึ่งอีกแค่หนึ่งแต้มก็จะก็จะลดเหลือไดมอนด์ไอวีเขาหัวร้องจนเขาถึงร้องไห้กับออกมาด้วยน้ำตา มันคือขั้นแรกของเขา เขาถึงร้องไห้ออกมาด้วยน้ำตาเพราะอีกแค่หนึ่งแต้มหัว โดนตรงหินขอร้องโดนตรงหิน เบอร์ภาพเบลอ ต้นซุป เบลออีกแล้ว กระดูกหักหนึ่งร้อยสิบสี่ชิ้นกระดูกเลื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดชิ้นกระดูก ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยอันนี้ได้เงินอยู่สองพันแปดเลยนะทุกคน เฮ้ยใครเป็นสายฟรีก็ขอก็ก็เราเป็นพวกเดียวกันใครเป็นสายเติมก็ ผมไม่ได้ว่าอะไร เย่ ขอร้องล่ะอย่าลืมกดอัดด้วยโอเคกดอัดอยู่ บางทีลืมกดอัด <laughs> บางทีอัดแต่ลืมกด stop เออ เอะ ทำไมตอนที่เราไม่ได้อัดคลิปทำไม มันแบบนั่งพับเพียบเวลาอัดคลิป ทำไมมันต้องเจ็บขนาดนี้ ขอร้องอย่า ขอร้องละโดนภูเขาหินแค่อันเดียว โดนภูเขาหิน ภูเขาหิน ไม่ใช่อันนี้หัวลงโอ้โหหัวไม่ลง ดงโดนตรงนั้นแหละ เฮ้ไม่โดนเลย เอา ตอนนี้ Free Fire ผมอยู่ เอ่ออยู่เพจไอวีนะครับผมชื่อว่าพีเอสอัดตัวโนหนึ่งเนาะ ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire ไม่สิเล่นเล่นทุกวันด้วย แต่วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ถึงวัน ศุกร์ผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire ผมจะเล่นแค่ตอนเย็นๆจมน้ำเฮ้ยนั่งพับเพียบไหม อะไร map เออ map ไม่เป็นไรทุกคน เราก็นี่เราจะมาสอนทำมุมมองของ จี เอ็ม เฮ้ยหายไปไหน เอานี่เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ เอส ซี พี ศูนย์เก้า เราจะทำบุก จี เอ็ม ไม่ ไวไฟก็เต็มแน่นี่เราก็จะเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ นี่ นั่นนะนี่นี่ชายกายสีแดงๆครับทุกคน ผมจะวิ่งไปหาชายกาย เปิดไฟฉายด้วยนะจะได้มองเห็นตัวเอง นี่ทุกคน มันก็จะมองยากอยู่ลำดับหนึ่งแหละ อ๋อนี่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  อยู่ไหนล่ะ ยังไงจะชายกายแล้วทุกคน speedrun speedrun ชายกายไปไหนแล้ว อย่าไปมองมันสิ เอส ซี พี ไอ้ นั่นมันคือ map jump scare ดีๆนั่นเอง ชายกายหายไปไหนอีกแล้ว อันนั้น ทำไมต้องวิ่งไปมาด้วยชายกายตัวนี้ อย่าอีโอ ผมเล่น map เขาวงกตที่ map เดียวนะ ม วินเวียนเป็นศีรษะ เอ้ย ผมว่ามันต้องมีทางแน่ๆเลย ตอนนี้เจอแล้ว เอ๊ะ ใครปิดประตู ชักเด็กผมก็จะเล่นเหมือนกัน เอ๊ะ หรือว่ามันให้กดได้ ให้กดได้ก็ดีนะ เออ มันให้กดนี่หว่า งั้นเราก็ไปตรงนั้น เพื่ออะไร เฮ้ย ใครถูกฆ่าตาย เอ้ย <laughs> ตกใจตัวเอง ทางตัน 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 I spend your sky ปากชอบเล่นเพลงอีกแล้ว ทำไมเราชอบร้องเพลงนะ อืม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 ทางตัน ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันตัน โอเค เชื่อก็ได้ เฮ้ย แบบนี้มันไม่ work สำหรับเราเลยใช่ไหมอ่ะ ใช่แหละ ใช่แหละ เฮ้ยทุกคน ผมบอกเลยว่า ผมจะ แบบนี้เหรอ ไม่รู้จัก ผมบอกเลยว่าผมจะเล่น อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ แบบนี้เหรอ รู้จักอยู่ ที่จริงอาจจะเล่นแบบ นี่ไง มีอันนี้ด้วย อ่ะ อยากให้ผมเล่นด่านไหน ระหว่าง ด่านนี้ทุกคนเนี่ย ด่านนี้ออกกำลังกายนะ ไม่ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากออกกำลังกาย เอาซักผ้านะทุกคน ซักผ้า กับออกกำลังกายอีก แล้วก็ยิ่งอ่านยิ่งหัวโต แล้วก็ชักเนต แล้วก็โดดลงมาจากที่สูง แล้วก็ศูนย์เก้าหก คอมเมนต์กันมาได้ และสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย